สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โสดโปรดจีบ เรื่องจริง นิวนิวเลิกเติ้ลแล้ว แถมประกาศตอกหน้าคนที่เข้ามาห้ามทำร้าย ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กลายเป็นข่าวครึกโครม เมื่อนิวนิวเอลเด้งออกมาโพสต์ว่าถูกแฟนหนุ่มเติ้ลธนพลทำร้ายร่างกาย ถึงขั้นแจ้งความดำเนินคดี แต่สุดท้ายต่างก็ขอโทษกัน ก็ให้อภัยกัน จากนั้นก็มีโมเมนต์หวานๆระหว่างนิวนิวเอลเด้งและเติ้ลธนพลออกมาอยู่เป็นระยะ แต่พักหลังๆดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน แถมเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา หนุ่มเติ้ลได้เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ก็ไร้ภาพนิวนิวไปร่วมงานบวชแต่อย่างใด ทั้งในอินสตาแกรมก็ไม่มีการโพสต์ข้อความถึงแม้แต่น้อย นอกจากจะโพสต์ถึงเรื่องงานมินิคอนเสิร์ตที่ได้มีโอกาสไปร้องเพลง และรับงานไม่ขาดสายในช่วงสงกรานต์ ซึ่งในคลิปวิดีโอหนึ่งของการทำงานที่นิวนิวไปร้องเพลงในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เจ้าตัวได้พูดแทงใจคนโสดกลางเวทีว่า นิวนิวเชื่อว่าสงกรานต์นี้ต้องมีคนโสดเหมือนนิวนิวบ้างแหละ ทำไมอ่ะ เราสวย ทำไมต้องโสดด้วย หรือว่าคนสวยต้องอยู่เป็นโสดอมตะตลอดไป น้อยใจตัวเองมาก ฉันไม่ได้หน้าตาขี้เหร่ ทำไมฉันไม่มีแฟน ฉันอยากมีแฟน นอนกอดอาคุณ โสด สวย รวย โอเค จัดไปค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเข้าไปย้อนดูใน ไอ จี ของทั้งสองคน ก็ไร้รูปคู่แล้ว เรียกว่าภาพหวานๆ สวีทสวีท หายเกลี้ยง นอกจากนี้ นิวนิวยังได้โพสต์ข้อความใน ไอ จี อีกด้วยว่า โสดก็โปรโมทไปเลยสิคะ ต่อไปนี้จะ welcome ใครเข้ามาในชีวิต ขอให้รักหนู ไม่ใจร้ายกับหนูด้วยนะ ไม่ต้องมาดูแลหนู ครอบครัวหนู เพราะหนูดูแลตัวเอง และครอบครัวดีมากแล้ว ต้องการคนที่เข้ามา support หัวใจก็พอ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า พระเติ้ลบวชอยู่ อย่าเพิ่งบอกว่าโสดจ้า อย่าให้พระคิดมาก ด้านนิวนิวก็มาตอบกลับทันทีว่า เราเลิกติดต่อกันมาก่อนบวชนานแล้วค่ะ เป็นอันชัดเจน โสดจริงอะไรจริงจ้า หนุ่มๆเรียงแถวต่อคิวจีบได้เลย เพราะสาวนิวนิวพร้อมเปิดใจ แต่กฎเหล็กก็อย่างที่ชีว่าไว้นะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ